ผมใจไทย ปีอะไรสกปรกมากที่สุดไม่รู้ครับ ปีโป้สก งับ งับฝึกหมางับ งับ งับให้แรงกว่านี้ต้องงับแบบนี้ งับ พูดอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ครับผม วิธีการฝึกหมา ต้องมาฝึก สวัสดีครับอยู่ช่องสาระดี TV นะครับ ตอนนี้เราก็ เก็บข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ วันอาทิตย์วันนี้วันหยุดนะครับ มาเก็บข้าวนะครับ นี่คือผลผลิตของปีนี้นะครับสำหรับนา อ้าวการบาดบาก <laughs> สำหรับนาหนึ่งไร่นะครับ นี่นี่ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะได้เยอะเท่าไหร่ครับ
ผมจะลงไป
ปีแรกที่ทำเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่กระสอบนะครับแต่แค่นี้ครับประมาณหนึ่งไร่กว่าๆครับ
ผมจะลงไปแล้วนะ แต่ผมจะลงไปด้วยอ่ะ
ไปเดี๋ยวผมไปเก็บก่อนนะครับไปจะไปลงมาบ่
ผมขอลงด้วย
นี่นะคะข้าว
ไอ้ตอยนี่มาดูตรงนี้เลย
อืม ครับ
น้องมากที่สุดเลย มันนี่เลย
อันนี้ตัดมากี่วันแล้วนะคะพ่อ
ตัดมาสามแดดแล้ว
ไอ้จอย
อืม
ไม่ใช่ใช่ไอ้ขา ไอ้ตอยลงมาถ่าย
อันนี้ถือว่าข้าวสวยไหมคะอย่างนี้
จอย
สวยลูก
ไอ้จอยขึ้นมา
อืมค่ะ
ไอ้จอย
ครับผม
ข้าวสวยรวงหนักดี
ข้าวสวยรวงหนักค่ะ แล้วก็มีคุณตามาช่วยเหมือนเดิมนะคะ แข็งแรงมากๆ ครับ พอไปยก <laughs> เมื่อกี้คุณกินข้าวคุณรู้สึกยังไงคะคุณเห็ดเพาะ
อร่อยครับ
<laughs> เรียกทองด่างทองด่าง
ดัง ดังดัง ดัง
นี่นะคะบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ไม่ร้อนมากค่ะช่วงนี้
แดด ร้อนนิดๆไม่ร้อน
ร้อนนิดๆมีลม
นิดๆแต่มันมีลมเย็นครับ แต่กลางคืนนี่หนาวเลยนะครับที่สกลนคร ไปพ่อกลับไปเก็บไข่ไก่นะครับ เดี๋ยวมาดูรวงนี้ นัดนี้
โอ้ชาโชว์ให้ดูหน่อย
ไม่ได้ครับหนัก
นี่นะคะ โห ค่ะและคนสำคัญนะคะที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ นี่เลยค่ะคุณตาสีค่ะที่มาช่วยนะคะคอยช่วยให้เราทำนาเป็นนะคะคอยสอนวิธีเกี่ยวข้าวนะคะแล้วก็มาช่วยสอนดำนานะคะแล้วก็มาช่วยการสอนเก็บข้าวด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับเกษตรกรมือใหม่อย่างป่านะคะก็อาจจะทำถูกทำผิดบ้างนะคะคุณตาก็จะมาคอยสอนนะคะ บ้านของคุณตาก็อยู่ข้างๆบ้านเราค่ะมีคนถามว่าเพื่อนบ้านของ
ก็ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมคะพ่อ
หมดแล้วครับ
เรา
หมดแล
คือ้ใครนะคะก็คือตาสีเนี่ยแหละค่ะนี่แหละ
ว อย่างนี้ถือว่าเยอะไหมคะ
ไม่รู้ดิ
ค่ะบ้านหลังฟ้าๆตรงนั้นเลยนะคะ
เยอะไหมคะตา
เยอะไหมครับ
เยอะใช่ไหมคะ รวงใหญ่ด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอะไรต่อนะคะ
มันก็กินด้วยเนาะ
เอาไปสี
รอสี สีแล้วก็กินตัว
<laughs>
ถึงจะรู้เลย
แถวบ้านแถวบ้านหนูใช้รถเกี่ยวค่ะ
เที่ยว หมดตอกไปสามร้อยตอกนะ
อืมสามร้อยต่อนี่ค่ะ
ครับโอ้ยถึงหรือเปล่าครับ ฮะ
ลุงตาบอกว่าประมาณสามสิบกระสอบนะคะ
แม่นบ่ครับ แม่บอกครับ บ่ จากแล้ว
กันคันลุกสามที่กันลุกน้อยๆเกี่ยวข่อยนี่รู้
แม่นบ่ครับ โอ้แม่นแล้วพอสีเฮ็ด
กระสอบคือกระสอบ
กระสอบ
มาโดนนะผมเพิ่งเห็น
กระสอบใส่ปกตินี่แหละ
ตอนสี
กระสอบ
บ่ได้บ่ครับ
เมื่อไรครับ
เมื่อไหร่ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ่เป็นหยังดอกคนเดียวกัน
ครับ
<laughs> ตั้งแต่ตกก้าเลย ดำซอยพร้อมตกก้าให้พร้อมเกี่ยวซอยพร้อม
กาดำเกียว
แบกพร้อม
เป็นไงคะพ่อประสบการณ์ทำนาครั้งแรก
ก็ ดีนะเพราะว่าถ้าใครได้ทำนานะเพราะว่าเวลาเราทำเหนื่อยอยู่ แต่เวลามันออก
ได้ผลผลิต
อ่าออกข้าวออกรวงมาแล้วนี่เราทำแล้ว มีความภูมิใจที่เราทำได้
นี่ทำเองกินเองนะคะ
อ่าเพราะเราไม่เคยทำด้วย ถ้าคนเคยทำมาตั้งแต่เกิดก็อาจจะไม่เท่าไหร่
น้องเคย
<laughs> อันนี้น้องเขยมาซอยลุง
<laughs> นี่ค่ะ ได้เท่านี้นะคะ เราไปดูกันว่าจะประมาณไหน
น้ำของพ่อก็ติด
รอยคมเขี้ยวทองด่าง
ทางด่างครับ
แต่ถ้าเจ้าดูรอยคมเขี้ยวก่อน
ด่างครับ โอ้
นี่ครับผม
โห
ซากกัด
อย่าแย้มกับสวนเรานะครับผม จะเจอน้องทองด่าง
นี่ครับผมเศษใบตอง มันกัดลงมา
มันจะเจอทองด่างนะครับ อย่ามาแย้ม
นี่ โอ้ no.